วัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมมาอยู่ที่ร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะครับผมชื่อร้านว่าบูการคาเฟ่ครับผมเส้นโรงพยาบาลพิจิตรนะครับตรงข้ามกับมูลนิธิครับด้านนี้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยครับที่รัก สไตล์ร้านเขานะครับจัดแต่งนะครับเป็นแนวประเทศญี่ปุ่นจ้ะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน
ไปครับ
เราไม่ต้องไปถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วจ้าเขามีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลมาแล้วร้านบูก้านคาเฟ่หน้ามูลนิธิพิจิตรสามัคคีแยกโรงเรียนอนุบาลพิจิตรถนนเส้นโรงพยาบาลพิจิตรแต่งร้านเป็นสไตล์ญี่ปุ่นภูเขาไฟฟูจิก็มีนะครับกระดิ่งญี่ปุ่นไปไกลแล้วครับมุมถ่ายรูปเยอะเลยพาทุกคนเดินทั่วเลยนะเนี่ยที่ชอบสายน่ารักเที่ยวต่างประเทศที่นี่ได้เลยครับด้านในแอร์เย็นฉ่ำทุกคนอากาศดีกระซิบกระซิบจากทุกคนจ๋าของร้านงานดีมากยิ้มทีมีละลายบอกเลยร้านเขามีเบเกอรี่ด้วยนะครับทุกคนเข้าไปกาแฟหอมมากราคาก็ไม่แพงสวัสดีครับอันนี้ทุกคนจ๋านี่คือเจ้าของร้านบูการคาเฟ่นะครับร้านเราเปิดกี่โมงครับ
พิจิตร ร้าน เอ ยี่ ทัด เขา ภู สุม ประเทศ ไม่ต้อง เจม ใคร ฟิล มา ด้าน บรรยากาศ เจ้า ยิบ ในร้าน เข้า รา สวัสดี
เปิดประมาณ8โมงเช้าครับถึงประมาณ4โมงเย็นครับ
ถึง 8โมงเช้าถึง4โมงเย็นมีวันหยุดไหมครับ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดครับผม
พ่อค้าชื่ออะไรก่อน
ชื่อแชมเปญครับ
แชมเปญนะพ่อค้าดีมากบอกเลยเดี๋ยวเราไปลองชิมกาแฟกันนะครับแต่โปรโมชั่นของเรามียังไงบ้างครับ
ตอนนี้ครับเรากำลังปรับแต่งร้านใหม่นะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าเข้ามาเช็คอินนะครับพร้อมโพสต์รูปลง Facebook ครับเปิดสาธารณะครับเราจะลดให้ 20% ถึง 50% เลยครับผม
โห
อ่าครับ
20% ก่อนเลยขั้นต่ำนะครับมีเบเกอรี่ด้วยนะทุกคนยังไงก็
เบเกอรี่นี่ก็ทำเองเลยครับ
ทำเองเหรอครับ
ทำเองหมดเลยครับ
แชมเปญทำคนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมก็จะมี
โอ้โห
คุณแม่ครับมาช่วยด้วยครับ
อ๋อนี่ครับราคาไม่ได้แรงนะทุกคนมาดูดีๆนะราคาเริ่มต้นที่40 บาทเท่านั้นเองเลิศมากทุกคนเนี่ยเมนูเลือกได้เลยนะครับนี่เขาจะมีจอให้อย่างนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่เช็คอินนะลดเลย 20% จ้ะแชมเปญครับห้องนี้เราจัดมายังไงเอ่ย
ห้องนี้ก็ไว้สำรองนะครับในกรณีที่ห้องในคาเฟ่หลักนะครับเต็มครับเราก็จะเปิดห้องนี้เพิ่มครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็สามารถทำเป็นห้องแบบว่า meeting หรือว่าไปกลุ่มเพื่อนที่แบบว่า
ใช่ครับเป็นห้องประชุมได้ครับแค่แบบจองมานะครับเราก็
อ๋อ ถ้าเราจองก็คือให้ห้องนี้ได้
ใช่ครับผม
ก็เป็นแอร์เหมือนกันนะครับทุกคน
ติดแอร์เหมือนกัน
ติดแอร์เหมือนกันแล้วก็ใครที่แบบอยากจะเป็นแนว meeting นะครับหรือว่าแบบว่าที่แบบอยากได้การส่วนตัว
ใช่ ต้องการส่วนตัว
สามารถบอกได้
ที่นี่เขามีที่จอดรถ
สำหรับลูกค้าด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอด
วันนี้นะครับเจมเลือกเป็นลาเต้นะครับน้องก็จะมีคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางนะทุกคนสามารถบอกน้องได้นะครับแต่ที่เจมเลือกมาคือคั่วเข้มนะเจมชอบความเข้มข้นนะมาลองกันได้อันนี้แนะนำนะครับกาแฟเขาอร่อย
ตอนนี้จะทำแค่3อย่างนะครับ
เค้กส้มครับ ที่ร้านเขาจะมีขนมอยู่3อย่างนะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะกินอะไร อร่อยเลย กินกับกาแฟเหมาะมากเค้กส้มอันนี้เป็นบานอฟฟี่นะครับมีกล้วยด้านในนะครับ อันนี้ดีอ่ะวิปครีมด้วยนะ แต่อันนี้คือละมุนดีทุกคนมันไม่ได้หวานเวอร์นะ อันนี้อร่อย มาลองนะมาลองมาลอง อีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะครับทุกคน นี่ครับ น้องเขาทำเองเก่งเนาะ เขาทำเองหมดเลยนะอ่ะ ดีเลย อันนี้อร่อยนะ มาลองกินกันได้ครับ ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะทุกคนลองแวะกันนะครับ